สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยากจะมาแนะนำน้ำหอม ที่เหมาะสำหรับ แดดดี้ หรือว่าเหมาะสำหรับผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วกันคำว่า แดดดี้ มันก็เป็นเทรนด์สำหรับช่วงนี้ใช่ไหมวันนี้ผมเลือกมาอยู่ข้างหน้านี้ห้าตัว เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วละครับ ส่วนใหญ่ ห้า ตัวก็มาจากแบรนด์ดังๆทั้งนั้น มีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าเราพูดถึง แดดดี้ นะ ส่วนตัวเองนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเป็นหรือเปล่า คือผมจะนึกถึงกลิ่นที่เป็น กลิ่นกลิ่นไม้ กลิ่น woody แน่นอนเลยครับ กลิ่น amber กลิ่นที่ให้ความรู้สึกของย่านความอบอุ่น ผมจะชอบเป็นพิเศษ แล้วรู้สึกว่ามันช่างเหมาะกับคำว่า daddy หรือเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ มีความ mature แล้วก็มีความรับผิดชอบ มากเหลือเกินนะ ที่อยู่ข้างหน้าผมส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นโน้ตน้ำหอมที่ให้ความอบอุ่นนะ ให้ความ masculine ไม่ฉูดฉาดคำนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายที่สุดและเห็นภาพในภาพเดียวกันได้ง่ายที่สุดครับ ให้ความอบอุ่น ไม่ฉูดฉาด ไม่ตะโกน แล้วก็หอม เริ่มตัวแรกก่อนจากบ้าน aerin นะครับ Amber Musk จริงๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นมานอกสายตาเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เขาก็เปิดตัวมาตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด ละ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจหรือว่าได้รับความนิยม เท่าไหร่ ก็ส่วนผสมของเขานะ ก็จะมี Amber Musk Powdery มี Spicy นิดๆ แล้วก็มีความหวานด้วยวานิลา rose แล้วก็ coconut มันใช่ มันอบอุ่น มันเข้าใจง่าย แล้วที่สำคัญไม่ฉูดฉาดเลยครับ ตัวแรกนะ ตัวถัดไป นึกถึงน้ำหอม แนวแนวนี้ โน้ตไม้ แน่นอนสิครับ jomalone London English Oak and Hazelnut ที่สุดอยู่แล้วครับ English Oak and Hazelnut เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ให้ความรู้สึกไม้ ที่เป็นไม้แบบมีเสน่ห์มากๆครับ เป็นไม้ที่มีผสม nut เป็นไม้ที่ให้ความมัน ผมจะนึกถึงช่วงเวลาของสิ้นปีนะ ช่วงการเฉลิมฉลอง ช่วงคริสต์มาสต่างๆ มันช่างเหมาะสมกับความ daddy มากๆอะครับ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกอบอุ่นได้อย่างน่าค้นหา เพื่อนๆ get ไหมมันคืออบอุ่นแบบน่าค้นหามากอะ top note เขาแน่นอนเลยครับ hazelnut แล้วก็จะมี cedar เป็น cedarwood นะครับ แล้วก็ base note เป็นโอ๊กมันเป็น woody nutty ที่ ที่ไม่ต้องซับซ้อนนะครับ แต่ให้ผลลัพธ์ได้ ดีเหลือเกิน ผมชอบมากครับ แทบจะเป็น number one ในใจ แล้วก็หยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งเลยครับ อยากจะเบรกอารมณ์ความอบอุ่น ด้วยโน้ตน้ำหอมแหวกแนวที่สุดใน grouping วันนี้เลยนะครับ วันนี้เราเลือกกันมา ห้า ตัว แต่หนึ่งในนั้นเป็นตัวที่ให้ความรู้สึกสดชื่น โอเค มันอาจจะไม่ได้ตรงกับคอนเซปต์หัวข้อเท่าไหร่ว่าเราอยากแนะนำน้ำหอม Daddy เท่านั้น แต่ตัวนี้มันเป็นน้ำหอม Daddy สำหรับ Daddy ที่สว่างอ่ะ Daddy ที่มีความสดใส ไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตดำแบบผมแบบเนี้ย หรืออาจจะเป็น Daddy ที่ใส่เสื้อเชิ้ตขาว เอ่อ มีความสะอาด แล้วก็เป็น Daddy ในแบบ clean clean ผมก็อยากจะแนะนำสักตัวหนึ่งครับ ห้อยไว้หน่อย เบรกอารมณ์ครับ Christian Dior ครับ ตัวนี้จาก Maison Line เนาะ ชื่อว่า Eden Rock มันตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับที่ได้กลิ่นที่ไปดมที่ไอคอนสยาม แล้วก็โดนพี่คนขาย บี เอ ป้ายยามา วันนั้นจริงๆเคลิ้มมากครับ เคลิ้มมาก แล้วก็มีหลายตัวมากที่สนใจ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ clean สะอาด แล้วรู้สึกว่ามันโอเคที่สุดเลยอ่ะ อืมสำหรับ Eden Rock ตัวนี้นะครับ ก็เพิ่งออกมาเป็นน้ำหอมที่ออกใหม่ล่าสุดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกว่ามันคือ Amber Floral แล้วกันครับ คือมันมีทั้ง Amber มีทั้งดอกไม้ ให้ความรู้สึกว่ามันสว่างสว่าง และที่สำคัญครับ มันจะขาดไม่ได้เลย มันต้องมี citrus แล้วมันต้องมีความเค็ม salty แต่ที่มันเด่นสุดๆเลยครับ ของ Eden Rock คือมันมีความ mineral อย่างที่ผมบอกว่ามันให้ความรู้สึกสว่างและสะอาดมากอะคำนี้ mineral มัน represent ความเป็น Eden Rock ได้อย่างดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่อยากได้น้ำหอมสะอาดสะอาดไว้ใช้ Eden Rock Maison Christian Dior ตอบโจทย์คุณนะ แล้วอยากจะบอกว่าสัมผัสของสเปรย์เขาเวลาที่เราฉีดอะโคตร smooth เป็นหัวสเปรย์ที่ smooth ที่สุดแล้วอะรู้สึกว่าฉีดทีไรก็แบบ feel มันแบบ feel มันได้อะ feel มันเฮ้ยอยากฉีดอีกเออทำหัวฉีดได้ดีมากครับ จากบ้าน Armani บ้างครับ ตัวนี้เป็นตัวให้ความรู้สึกว่า masculine manly มีความแมน มีความ daddy สุดๆ ผมชอบมากเลย เวลาแบบไปเที่ยวหรือไปขี่มอเตอร์ไซค์มันโคตรจะเหมาะ แล้วก็ใช้งานง่าย หาซื้อง่ายไม่ต้องกลัวหาซื้อไม่ได้ต่อไปครับ Acqua di Gio Profumo จากบ้าน Giorgio Armani ครับ โน้ตหลักๆของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเบอร์กามอตคือให้ความ spice มีความเย็นนิดหน่อย มีโรสแมรี่ มีเจอราเนียม มี patchouli คือมีความเผ็ด และที่สำคัญขาดไม่ได้สำหรับ daddy ครับ คือ woody พวก woody พวก smoky พวก amber มันให้ความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะขับความเป็น daddy และความเป็น masculine มากๆ ดังนั้นตัวนี้จะแตกต่างจากชาวบ้านหน่อย เพราะว่าจะมีความ spicy มากกว่า จะมี patchouli จะมีเบอร์กามอตสัดส่วนที่เขาผสมกันมาใน structure note ดีมากครับ ชอบมาก และมาถึงตัวสุดท้ายที่ผมชอบเหลือเกินเวลาทุกครั้งนะครับ ที่จะหยิบสูทแนวแบบ formal หรือกึ่ง formal หน่อยๆ เป็นแบบ casual formal อ่ะ ผมมักจะหยิบขวดนี้มาฉีดเสมอแล้วแบบ มันทำให้เรียกยังไงดี มัน complete look ของเราได้ดีมากๆครับเพื่อนๆ นั่นก็คือ Tom Ford Private Blend Oud Wood The best of the best ความน่าค้นหาเป็นคำหนึ่งที่นิยามขวดนี้ได้ดีมากๆครับ Oud Wood มันไม่ใช่มีแค่ wood นะครับเพื่อนๆ มันมี oud ตัว oud เนี่ยแหละ มันเป็นโน้ตน้ำหอม ingredient ที่มีเสน่ห์มากเลยครับ ผมพยายามจะเข้าถึงจักรวาลของ oud มากๆนะครับ แต่ว่าก็ยังบางตัวเราก็ไม่สามารถเข้าถึงได้จริงๆ แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าทาง tomford เขาเขาทำออกมาได้สัดส่วนที่ที่ดีมากๆอ่ะทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะทำความรู้จักกับ oud ในขั้นถัดๆๆๆไปอีกนะฮะ มันดีจริงๆ เป็นน้ำหอมที่มีความ warm spicy แน่นอนครับเขามีวานิลามาด้วยเพิ่มเสน่ห์เข้าไปอีก มี amber มี patchouli แล้วมีความหวานนิดหน่อย ไม่ได้เพิ่งเปิดตัวนะครับ ค่อนข้างจะเป็นน้ำหอมอมตะ เปิดมาตั้งแต่ประมาณสัก สองพันเจ็ด สองพันแปด คือ คือนานแล้ว แล้วก็ยังยังอยู่ในใจได้อย่างดี เป็นการเอา wood กับ oud มาผสมกัน แล้วแทรกไปด้วยโน้ตน้ำหอมอีกหลาย ๆ อย่างที่มันควรจะต้องมี ต้องบอกว่าก็เป็นหนึ่งใน list ของ Daddy ที่ผมไม่สามารถไม่หยิบมาได้จริง ๆ ครับ ก็คือ Oud Wood Tom Ford Private Blend ครับ และนี่ก็คือ ห้า น้ำหอมที่ผมอยากจะมาอัปเดตเพื่อน ๆ หน่อยครับ ช่วงนี้ work from home กัน ฉีดน้ำหอมทำงานอยู่บ้านเป็นไอเดียที่ไม่เลวครับ เพราะว่าผมเองก็ทำ <laughs> ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกอะไร แล้วรู้สึกว่าโน้ตน้ำหอมเดี๋ยวนี้ มันหลากหลายมากเลย วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกันว่าโน้ตน้ำหอม Daddy ล่ะ ที่หลาย ๆ คนจะเรียกว่า Daddy ที่ไม่ใช่พ่อเนี่ย เขาใช้น้ำหอมอะไรกัน หรือใครก็ตามที่เป็นผู้ชายในวัยประมาณผม หรือว่าเป็นพี่ หรือว่าเป็นน้องที่อยากได้ความรู้สึก เป็นผู้ใหญ่แล้วน่าเชื่อถือมากขึ้น อบอุ่นมากขึ้น ห้าน้ำหอมนี้อาจจะช่วยตอบโจทย์แล้วก็ไปอยู่ใน list ของเพื่อนๆได้ครับ แล้วน้ำหอมของเพื่อนๆที่เป็นน้ำหอม Daddy มีอะไรบ้าง แชร์กันครับ Stay safe นะครับเพื่อนๆ Have a good day ครับ